ยอซอง สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็ ว่างๆเนาะเดี๋ยวเราจะไปเดินป่าเล่นๆนะคะ ซึ่งบริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นป่าแล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็อาจจะเป็นป่าแบบลักษณะกล้วยประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเราก็เดินไปดูด้วยกันนะว่าป่าที่ พามา เดินเล่นๆในวันนี้นะคะ มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปเดินป่า ด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็อาจจะมีต้นไม้เล็กใหญ่นะคะ ก็ บริเวณที่ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นป่าแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะคะ เราค่อยๆเดินไปเนาะแล้วก็ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ้ามีรายละเอียดอะไรบ้าง เราก็จะ ถ่ายให้FC ทุกท่านได้ดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะที่นี่นะคะ ก็ปกติก็จะมีต้นไม้ทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็ หลายๆคลิปเนาะก็ได้พาทุกคนไปเดินป่าเล่นๆนะคะ คลิปนี้ก็จะพาทุกคนไปเดินป่าเล่นๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปดูด้วยกันเลยค่ะว่าป่าที่นี่เป็นยังไงนะคะ ก็ที่ผ่านมานะคะ ก็พาทุกคนไปเดินป่าเล่นๆเนาะก็ ไปทั้งที่แบบไกลๆแล้วก็ที่ใกล้ๆเนาะที่ไกลๆนี่คือที่พาไปนี่ก็คือจะเป็นแบบหมู่บ้านอื่นเลยนะคะ หมู่บ้านอื่นเลย ก็ คลิปหนึ่งเนาะที่ไปในป่าลึกๆ <laughs> ก็ ปกติก็ ถ้าแบบคนเดียวเนาะถ้าไปคนเดียวก็คือว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่อยากไปลึกๆนะก็คือกลัวเหมือนกันบางครั้งเราก็ไม่ใช่คนในพื้นที่เนาะแต่อันนี้ก็บริเวณใกล้ๆก็จะเป็นป่านะ เดี๋ยวเราไป เดินไปดูด้วยกันเลยค่ะ ไปเราไปเลย อาจจะมีสั่งบ้างนะคะ จะมีสั่งบ้างเนาะ แต่ก็ไปด้วยกันนะคะ กลัวล้มเหมือนกันเนี่ย มีหญ้าพันขาอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ก็บริเวณที่พามาดูในวันนี้นะคะ ก็มีต้นไม้ใหญ่ๆประมาณนี้เลย อันนี้ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ด้านหน้านี้ก็จะเป็นแบบ ป่ากล้วยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีเสียงนกเสียงการ้องบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ก็ปกตินะคะที่ มีคลิปหนึ่งค่ะที่เราแบบ ไปเดินป่าเล่นๆเนาะก็คือคลิปนั้นก็จะเป็นคลิป ที่เราไปถ่ายในหมู่บ้านเนาะ ของพี่น้องปากยอที่หมู่บ้านนาเจกลอกนั่นนะคะ ก็ถือว่า ที่นั่นก็อุดมสมบูรณ์ดีนะคะนี่อันนี้จะเป็นป่ากล้วยนะ บริเวณที่มาวันนี้จะเป็นป่ากล้วยเนาะ แล้วโอ้พี่น้องเห็นไหมตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะมีหัวปลีเนาะเนี่ยหัวปลีหัวนึง นะคะ จะเป็นแบบป่ากล้วย สลับกับอะไรนะ ต้นไม้นะคะ แล้วก็มีแมลงร้องด้วยนะคะ เราจะขึ้นไปบนก้อนหินสูงๆตรงนี้นะ เวลาเรามาแบบนี้นี่เราต้อง ดูดีๆด้วยนะคะ ระวังด้วยนะ นี่บริเวณนี้ขึ้นมาอยู่สูงเนาะ ด้านนี้ก็จะมีกล้วยนะคะ มีกล้วยเนาะอันนี้จะเป็นป่ากล้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีกล้วย ขึ้นก็ถือว่าอยู่มีเยอะเหมือนกันแต่เป็นกล้วยป่าอย่างเดียวนะคะ กล้วยป่าอย่างเดียวนะคะสลับกับมีแบบ ต้นไม้นะคะเล็กใหญ่ ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าสูงนะคะเดี๋ยวเราลงจากจุดก้อนหินตรงนี้ก่อนเนาะ เราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะที่แบบ เราจะลงออกจากตรงนี้แล้วนะเดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะเหมือนกัน แต่มันจะเป็นแบบป่ากล้วยนะคะ ส่วนใหญ่จะมีกล้วยนะสลับกับต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ นี่เดี๋ยวนะทางด้านหน้านี้นะคะก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆต้นหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็จะ สูงมากเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะเราค่อยๆเดินไปเนาะ ต้นนี้ก็สูงนะคะไม่ใช่ไม่สูงนะนี่ สูงแล้วก็มีลักษณะแบบ พวกตะไคร่อะไรเนี่ยขึ้นบนต้นไม้ต้นนี้นะคะด้านหน้านี้มันก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ กลัวล้มเหมือนกัน ค่อยๆเดินไปนะคะ อาจจะสั่งบ้านนะ เราเดินไป เข้าไปข้างในนี้ดีกว่า ตรงนี้ก็มีแบบ เถาวัลย์เยอะนะบริเวณนี้ เถาวัลย์ก็เยอะนะคะ แล้วก็เถาวัลย์ก็ใหญ่นะคะบริเวณนี้นะคะ อากาศก็เย็นด้วยแต่บริเวณที่พามาดูวันนี้จะเป็นแบบ ลักษณะมันจะเป็นป่ากล้วยมากกว่าเนาะ เป็นป่ากล้วยนะ มีเถาวัลย์แบบใหญ่ๆเลย เถาวัลย์ตัวนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ จะเป็นแบบป่าลักษณะแบบนี้เนาะมันจะร่มรื่นนะคะ ร่มรื่นแล้วก็อากาศของเขาก็จะเย็นมากด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินไปนะ เราจะลงไปทางด้านล่างนี่เลย นะคะ เวลาที่ถ้าเราลงไปหรือว่าไปดูในลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นพื้นที่ที่เราไม่คุ้น หรือว่า <laughs> เราไม่รู้จักเนี่ยเราอย่าพยายามแบบเดินไปไกลๆเนาะที่จริงถ้าเราเดินก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ากลัวเดี๋ยวว่าเวลาเราไปเนี่ยมันจะหลงอะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นป่ากล้วยแบบนี้เลย วันนี้ไม่ใช่ว่าพามาเดินดูป่าอะไรเนาะมันจะเป็นป่ากล้วยเนาะ ป่ากล้วยสลับกับต้นไม้เนาะ เดี๋ยวนะ ไหว ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะมี ต้นไม้ด้วยแล้วก็มีเถาวัลย์ด้วยนะคะ นี่เถาวัลย์เขาใหญ่ค่ะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะมีเถาวัลย์ใหญ่แล้วก็มีลักษณะพวก ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยตรงนี้ ค่ะที่มี แบบนี้มันจะขึ้นด้วยนะคะ ใกล้ๆเนาะดูใกล้ๆขึ้นแล้วก็มีตรงนี้ น่าจะเป็นลักษณะแบบพวกกาฝากอะไรประมาณนี้นะคะตรงนี้นะคะ ที่มา เกาะบนต้นไม้เนาะ ก็สวยเหมือนกันค่ะใบมันจะสีเขียวนะคะอันนี้มันไม่ใช่ต้นไม้เนาะมันเป็นต้นที่คล้ายๆลักษณะเหมือนกาฝากค่ะคือมา ขึ้น มาติดตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้น กับต้นไม้นะคะ นี่บริเวณนี้มีเยอะนะมีหลายจุดเลย <laughs> แล้วก็ที่สำคัญก็มีเถาวัลย์นะคะนี่ เถาวัลย์ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ ทางด้านบนนี้ก็เยอะนะคะบนเนี้ยที่มันแบบเหมือนกาฝาแล้วก็ไปแบบ ไปติดอยู่บนต้นไม้เนาะบนนี้เต็มเลยนะคะนี่ ต้นไม้นี่มีเยอะนะที่มีลักษณะเหมือน ใบที่ให้ดูตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้ค่ะ ด้านบนนี้จะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็อากาศตรงนี้มันจะชื้นนะคะ จะชื้น ถ้ายิ่งฝนตกนะคะยิ่งช่วงที่ฝนตกเนี่ย มันจะ ชื้นกว่านี้นะคะ แล้วก็พวกตะไคร้หรือว่าพวกอะไรเนี่ยมันจะขึ้นดีนะคะเดี๋ยวเราเจออะไรบางอย่างแล้วนะคะที่อยู่ที่เถาวัลย์นะคะเถาวัลย์เส้นนี้นี่ที่เป็นปมๆใหญ่ๆเนี่ย เดี๋ยวเรามา ใกล้ๆตัวเราจะดึงไอ้เถาวัลย์เส้นนี้ขึ้นมาดูนะคะว่ามันเป็นอะไรนะที่มันเป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดึงนะ จะลองดึงดูนะคะ ไปใกล้ๆนะอาจจะสั่งบ้างนะคะเพราะว่า อันนี้เดี๋ยวเราจะขอดึงมานะคะนี่ ดึงลูกนี้มาเลย โอ้ แสดงว่า ไม่ธรรมดาเลยนะคะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราค่อยดึงนะตัวนี้ เดี๋ยว ค่ะก็เมื่อกี้เราก็ได้ดึงมาแล้วนะคะก็คือเป็นเถาวัลย์เส้นนี้เลยนะคะก็ปกตินะคะถ้าแบบ ถ้าเราเห็นแบบเถาวัลย์นะคะที่มีลักษณะ แบบกลมๆแบบนี้นะคะ จะข้างในจะมีแมลงอยู่นะคะมีไม่ใช่เป็นแมลงเนาะมันเป็นหนอนนะเป็นหนอนเถาวัลย์อะไรประมาณนี้นะคะแล้วเราผ่าแล้วเราสามารถนำ แมลงนะคะไม่ใช่แมลงเนาะเป็นหนอนเถาวัลย์นะคะที่อยู่ในตัวเถาวัลย์นี่ไปแบบกินได้นะแต่อันนี้คือหนอนตัวนี้ไม่อยู่แล้วนะคะนี่อันนี้ไม่อยู่ละ ก็คือเขาไม่อยู่ละ น่าจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วนะคะ อันนี้ลักษณะเนาะที่หนอนเขาอยู่นะจะเป็นแบบนี้แต่อันนี้คือเรามาดูอีกด้านหนึ่งก็คือเขาไม่อยู่แล้วนะคะอันนี้คือหนอนตัวนี้เขาน่าจะแบบ เขาน่าจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วบินไปแล้วนะคะตัวนี้ก็อยู่ไม่ได้นะคะ ก็ปกติถ้าอย่างที่หนูบอกนะคะก็คือมีเถาวัลย์นะคะตรงนี้นะบริเวณนี้มีหลายๆจุดนะที่สงสัยว่าน่าจะมีแบบ หนอนนะคะหนอนเถาวัลย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะเป็นบริเวณเดี๋ยวนะ ที่ เดี๋ยว ที่อยู่เนี่ยมองขยับไม่ได้อะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวขยายให้ดูหน่อยนะคะ ตรง อันนี้ขยายเต็มที่แล้ว บริเวณที่อยู่ติดกับต้นไม้ตรงนี้ ต้นเดี๋ยวนะ ต้นไม้ที่มันใหญ่ๆนั่นนะคะ ตรงนั้นจะน่าจะมีแบบ เป็นหนอนเถาวัลย์อยู่นะคะแต่ว่าอันนี้เราไม่ขึ้นไปเอาเนาะ ก็วันนี้คือพามาเที่ยวป่าอย่างเดียวก็อธิบายให้พี่น้องเขาดูนะคะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราไปไม่บริเวณนี้ตรงนี้ตรงที่ดำๆตรงนี้ค่ะที่อยู่ทางด้านในนะคะ มันจะมีเป็น หนอนเป็น <laughs> เถาวัลย์มันจะกลมๆแล้วก็ ใหญ่ๆนะคะตรงนั้นนะคะน่าจะมีเป็นหนอนเถาวัลย์อะไรประมาณนี้อยู่ด้านในเนาะ ก็ ปกติก็สามารถแบบ นำมารับประทานได้นะหนอนเถาวัลย์แบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เราไม่มาพามาหานะเราจะพามาเดิน ป่าเล่นๆเนาะ ก็คือเราจะมา เดินประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปทางด้านล่างนะ เดินไปดูทางด้านล่างเลย โอ้ย ก็ถือว่าชันนะไม่ใช่ไม่ชันเนาะ ชัน ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ป่ากล้วยนะคะ ป่ากล้วยเนาะ ก็จะมีกล้วยแล้วก็สลับกับต้นไม้ เล็กต้นไม้ใหญ่ไปเลย นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มีเสียงนกนะ ร้องด้วยนะคะจะเป็นนกที่ตัวเล็กๆนะคะที่ร้อง แล้วก็มี แมลงด้วยนะคะร้องนะคะ ก็บริเวณที่พามาดูตรงนี้นะคะส่วนใหญ่ก็ยังแบบ เขียวอยู่นะคะเขียวอยู่เนาะช่วงนี้ ยังไม่แบบ ยังเขียวนะคะแล้วก็ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ย ฝนตก ดีๆนี่ก็น่าจะทำให้แบบ ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่เนาะ มันจะเขียวกว่านี้เนาะ บริเวณนี้อันนี้ก็คือเข้ามาในป่าแล้วนะมันเริ่มรกแล้ว ประมาณนี้นะ ก็โอเคค่ะก็ บริเวณที่พามาดูก็ประมาณนี้แหละ ก็จะเป็นแบบป่ากล้วยเนาะสลับกับ ต้นไม้นะคะ ก็มีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ ประมาณนี้นะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอันนี้ล้มละล้มละ ถ่ายเป็นคลิปแบบยาวๆไปเลยนะคะอันนี้ เราเจออะไรเอ่ยที่อยู่ทางด้านหน้าเนาะ อันนี้เป็น กล้วยป่านะคะ ซึ่งมันก็ล้มแล้วแต่ว่ายังไม่สุกนะอันนี้กินไม่ได้นะคะ ต้องให้แบบมันเหลืองก่อนเนาะ เราถึงจะกินได้นะคะอันนี้ยังไม่สุกนะไม่กินนะเราไม่กิน เราจะพาเดินเล่นๆนะคะ เป็นป่ากล้วย สลับ กับต้นไม้นะคะ นี่ เราจะไม่เดินไปทางด้านล่างแล้วเนาะ ก็ถือว่าบริเวณนี้นะคะก็ไม่แบบ ยังไม่แบบ โดน ไฟเผาเนาะ ก็ยังไม่โดนไฟเผานะ มันยังเขียวอยู่เลยนะคะแต่ถ้าจะให้ดีคือไม่อยากให้แบบป่าตรงนี้โดนถูก เผานะอย่าให้แบบ เขียวอย่างนี้เลยแต่ช่วงนี้มันแล้งเนาะฤดูแล้งนะคะ นี่ อันนี้นะคะ ก็เป็น ผลไม้ป่าด้วยแต่อันนี้กินไม่ได้นะคะตัวนี้เนาะอันนี้ยังไม่สุกนะถ้าสุกคือลูกจะแบบเป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะเราถึงจะกินได้นะคะอันนี้เวลาเราจับเนี่ยมันจะเป็นขนๆเลยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็เจอดอกของเขาด้วยนะคะซึ่งดอกของเขาจะอยู่ ทางด้านนี้นะเดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูก่อน ตรงนี้เลยนี่ แป๊บเดียวนะเรากลับกล้องก่อน ดอกของเขาจะประมาณนี้เลยนะคะ นี่จะเหมือนสวยค่ะไม่ใช่ไม่สวยนะสวยเหมือนกัน ประมาณนี้เลยนะคะนี่ สวยนะคะ จะออกแบบเป็นแนวแบบนี้เลย ก็ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ที่อยู่บนต้น น่าจะเรียกว่ากระทือเนาะต้นนี้นะคะน่าจะเรียกว่าเป็นกระทืออะไรประมาณนี้นะคะต้นกระทือเนาะ อันนี้จะเป็นดอกนะเดี๋ยวเราจะเดินออกไปแล้วนะเราจะไม่อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เราจะไปแบบ อีกที่หนึ่งเนาะ ก็ถือว่ารกเหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราออกไปแล้วนะ ขึ้นไปแล้วนะคะ ก็ บริเวณนี้เนาะก็ถือว่ามีเถาวัลย์อยู่เนาะเถาวัลย์ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ เถาวัลย์ก็ใหญ่แล้วก็แบบ ที่มันก็จะประมาณนี้นะคะ มีต้นไม้ด้วย นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็ไม่ อย่าให้แบบ บริเวณแบบนี้ค่ะ ถูกทำลายเนาะอย่าให้แบบเป็นแบบเขียวๆอย่างนี้ไปเลยนะคะเพราะว่า ถ้าอย่างเช่นหน้าร้อนแบบนี้ถ้ามีแบบ ที่แบบ ประมาณนี้นะคะเวลาเรายืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่า ยืนอยู่แบบ ด้านล่างแบบนี้นะคะก็อากาศก็จะเย็นนะคะอากาศเย็นแล้วก็มันจะสดชื่นมากแล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถแบบ หายใจแบบได้อย่างสะดวกสบายนะคะ ก็มันจะไม่มีความร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ ที่จะทำให้เรารู้สึกหายใจแล้วไม่สดชื่นนะคะถ้าเราอยู่บนแบบนี้ก็เวลาเราหายใจนะคะก็สามารถแบบหายใจได้แบบสดชื่นนะคะ นี่ ประมาณนี้เลย ค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นะคะที่พาทุกคนมาเดินป่าเล่นๆนะคะก็จะเป็นบริเวณป่าอีกที่หนึ่งนะคะซึ่งที่นี่ก็แบบ อากาศดีนะคะอากาศดีแล้วก็มัน สดชื่นนะคะ อากาศไม่ร้อนนะคะช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงฤดูร้อนอยู่นะคะอยู่ช่วงเดือนเมษานะคะซึ่งฝนก็ยังไม่ตกนะคะ ก็บริเวณที่พาทุกคนมาเดินเล่นนี้นะคะก็จะเป็นแบบ ป่าที่ยังแบบเขียวนะคะเขียว อยู่นะคะไม่ได้ถูกทำลายนะคะมีต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่แล้วก็สลับกับมีต้นกล้วยนะคะเยอะซะด้วยนะคะบริเวณนี้ <laughs> วันนี้ก็ ไม่ใช่ว่าพามาเดินเล่นที่ไหนเนาะพามาเดินเล่นป่ากล้วยนะ <laughs> ป่ากล้วยกับสลับกับมีต้นไม้เนาะมีต้นไม้เล็กใหญ่นะคะแต่ว่าบริเวณที่น้องยืนอยู่นี้นะคะก็ปกตินะคะก็จะไม่มีแบบพวกน้ำตกอะไรประมาณนี้ไม่มีนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นป่าอย่างเดียวนะคะเป็นป่าแล้วก็ ถ้าเราเดินไปก็จะเป็นลักษณะป่าอะไรประมาณนี้อย่างเดียวนะคะไม่มีแบบพวกแม่น้ำอะไรเลยนะคะบริเวณ ที่พามานี้นะคะก็จะเป็นแบบป่าอย่างเดียวเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะคลิปนี้นะคะเราก็ พบกันเพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวถ้าช่วงว่างๆเราจะไป ทำกิจกรรมอย่างอื่นเนาะแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเราก็ค่อยพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะก็ยังไงก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ